วันนี้เหลียวมองหาที่พักธรรม สงบจิตใจแล้วหรือยัง รายการธรรมะดีๆขอแนะนำ ไม่ใกล้ ไม่ไกลนักอยู่ในกรุงเทพ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิริยะธัมโม ซอยวัดสุขใจ คลองสามวา กรุงเทพมหานคร โดยพระอาจารย์อิสรายุทธ วิริยะธัมโม ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรม และเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาโลก ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิริยะธัมโม ก็มีการสืบทอดประเพณี เช่น ช่วงเช้า มีการปลูกต้นไม้ โดยนำต้นศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดีย มาให้คนได้กราบไหว้ ปลาบปลื้มกันยิ่งนักสำหรับคนที่มาร่วมบุญ สายๆหน่อยก็มีการตักบาตรพระเณร ยามค่ำก็มีการเวียนเทียนตามประเพณี ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เหมาะแก่ผู้ที่หาที่สงบจิตใจ ไม่ต้องไปไหนไกล เดินทางสะดวกสบาย ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีด้วย
มากน้อยอย่าไปคอยวาสนาเร็วหรือช้า อย่าไปว่าจะเกิดให้ชัดเจน มีความสุขอยู่เสมอ
ธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามา
อิมานิเอง อิมานิมะยังภันเต ปัญจภิกขุสังฆัสสะ สาธุ
พระธรรมเจ้านั้นพระ
สังคมควรจะกล่าวคำว่าขอโทษก่อนเหตุการณ์จะบานปลาย การให้อภัย กับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ยาก แต่ถ้าหากว่าเรา รู้จักคำว่าขอโทษเขาก่อน สิ่งดีๆอาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราก็ได้ คำว่าขอโทษเป็นสิ่งที่สั้นๆง่ายๆ เมื่อเราทำบ่อยๆแล้วให้อภัยคนบ่อยๆแล้วชีวิตเราจะพบกับความสุข จิต ที่เราให้นั้นมีคุณค่ามากกว่าที่เราจะอยากได้ ทุกคนอยากได้ความรักและความเมตตา เมตตาธรรมในวันนี้ ขอโทษ แล้วชีวิตจะมีความสุข ให้อภัยกัน เมตตาธรรมค้ำจุนโลก วัฏสงสารของชีวิตนะโยม นะ นะชีวิตคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนปลาสวยงามที่อยู่ในบ่อแต่ไม่สามารถที่จะออกไปโลดแล่นที่อื่น ชีวิตคนยังไงก็ตามเนี่ยโยมจะเจริญแค่ไหนก็ตามญี่ปุ่นเนี่ยโยม สามารถที่จะผลิตอะไรได้ต่างๆมากมาย ทำให้คนทั่วโลกนั้นยอมรับ แต่เมื่อถึงคราวภัยวิบัติขึ้นมาแม้แต่สึนามิ แม้แต่อะไรต่างๆก็หนีไม่พ้น ภัยธรรมชาติเดี๋ยวนี้เราเริ่มเล็งเห็นแล้วในประเทศที่เจริญปฏิบัติธรรมกันเถิดแล้วชีวิตจะพบกับความสุขอีกมากมาย นอนสบายหลับสบายตื่นก็เป็นสุข